บัดนี้มากินข้าวนำกันพี่น้องนี่แกงเห็ดปวกคือเก่าค่ะ ของอาอาหารป่ามื้อนี้กินกับปิ้งปลาดุกพี่น้องแซ่บๆนำกันเลยค่ะมาค่ะมาพี่น้องมาน้าน้อยก็มาคือกันนะคะเด้อ
ครับมามามา
แล้วก็มีข้าวเหนียวห่อนๆเต็มกล่องเลย เขาแกงเห็ดปวกพี่น้องบัดนี้ มาค่ะมาแซ่บๆนำกัน
นี่ นี่นะเขาเอิ่นว่าปิ้งปลาซดน้ำพี่น้องเอ้ย
หอมหอมพออีตู ไปหาเห็ดนำเขาได้แกงหนึ่งพี่น้อง อืม ปลาดุกนาเฮา ปิ้ง ฮะ ดอกมันหน่อย
น้อยก็แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บว่ามันมีแต่ดอกน้อยๆดอกกำลังออกแน่ ปะปลายกัน ก็เอิ้นจีนบ่ดอกน้อย อืม เพิ่นหอนๆมีแห้งคักพี่น้องเอ้ย เข้าป่าหาเห็ดปวก มาแกงกินเช้า ก็ปิ้งปลาดุก เอามาแซ่บๆกันมาไปพังกินข้าวมาเด้อ แซ่บหลาย พอสิได้มาแต่ละดอกพี่น้องเอ้ยฝ่าวแทบจะตายยานบ่ทันเขา แต่ว่าเป็นญาติอีหยัง <laughs> ญาติลูกบอลลูกตะกร้อเพิ่นล่ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดก็ได้ คนละแตกสวดสวดอยู่ป่าเพิ่นพี่น้อง โอ้ย
ป่าก็บ่คือป่าพี่น้องเอ้ยเวลาเก็บเห็ดเสียงรถฟังดังหึ่นหึ่น ข้างทาง
ว่าแต่เจ้าของไปเก็บผู้เดียวหมู่แฮ่งหลายกว่าเก่า มาค่ะมา แซ่บๆนำกัน
จางเลย
อาหารพื้นบ้าน
ปลาสดน้ำห้วยกลางข้าข้อนะเจ้า
อืม อืม กินเบิดบ่ละปลาคือปิ้งง่ายค่ะ
บ่ไปเที่ยวนี่ก็ตอนเที่ยง
แม่น
กินกับตำบักหุ่งตอนเที่ยง ไม่ไปเบิด มันยังเอากินตัวเดียว
อืม โอ้ยหมูก็แซ่บ หอมผักอีตู่ อาหารตามฤดูกาลมันก็หายากแน่ คนมาถึงยามเพิ่นก็บ่ออก เอิ้นเห็ดปวกจิกแม่นบ่นี่ ดอกมันน้อย อืม แซ่บหลาย เอา
อืม <coughs> เขาย่ำเขาดอสิออกเขาว่าเฮ็ดบ่เขาดอ
อืม
ไปกินแต่แกงเห็ดเพราะว่าบ่มีแห้งปิ้งปลาแก้มนำ
อืมมา ของแซ่บอีสานเนาะหากินยากเด้เห็ดปวก
จะปานหากินบ่ยากแล้วคันว่าหน้าหน่อย
อืม
มันหาแต่ลงลีลงต้อน
อืม
มันสิแกงแบบบ่แซ่บแซ่บคือเก่าพี่น้อง
อืมแซ่บจวดไม่แห้งหลายพี่น้องเอ้ยสดแกงเห็ดปวกอืมมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันบ้านเหนือบ้านใต้ปิ้งปลาดุกเฮา
สอนไว้เบิดสองโตนี่ล่ะ
อือเบิดสองโตแล้วหิวแห้งพี่น้องแซ่บมันเมื่อยไปเลาะป่ามาเมื่อยพี่น้องเมื่อยหลาย
น่ารักก็ดีว่า
อืมค่ะวันนี้น้าสอนก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าสอนคือเก่าล่ะค่ะสิพาพี่น้องกินอีหยังแซ่บๆคือเก่าอาหารบ้านๆพื้นบ้านเฮาค่ะบัดนี้น้าสอนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ